ฟอร์มกอที่ตกรอบนะ สวยมากเลยนะ สวยทุกต้นจ้ะ แต่ว่าความใหญ่ อุ้ยชื่ออะไรจ๊ะ เจ้าของแน่เลย สวยจังเลย
My Love ค่ะ
My Love
ขอขอบคุณทุกสวนนะครับที่เอา
สวยจริงเลยเนาะ สวยมาก
ไม้มาประกวดนะครับ ครับ หรือจะมีนะครับ จะเริ่มประกวด หรือให้คำแนะนำ
ครับ
ต่างๆนะครับก็ทางสมาคมดีๆนะครับ บอสีสิงห์บุรี
อันนี้ที่ตกรอบนะ
แล้วก็ชมรมบอลและพัฒนาของจังหวัดอ่างทองหรือจะเป็นสมาคม
อันนั้นหลวงพ่อพูน มันไม่ใช่ฟอร์ม
บอสีแห่งประเทศไทยนะครับก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ
ฟอร์มกอ
ครับ
สำหรับท่านที่จะเริ่มจัดนะครับเริ่มจัดอย่าง
เสมอกิ๊กเลยสวยมากเลยมีชื่อไหมจ๊ะ
วัดผมต้องต้องยังไงต้องทำยังไงนะครับ
ลูกไม้สวยมากเลย
โทรไปที่สมาคมเลยทางสมาคมนะครับก็จะมีข้อแนะนำมาให้กับท่านที่จะเริ่มจัด
เต็มจริงเลยสวยสวยมาก ใช้คำว่าสวยมากดีกว่า
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของบอสี
แต่
นะครับในระดับหนึ่ง
ฟอร์มกอที่ได้ส่วนใหญ่จะได้คือว่าความใหญ่โอ้ยนี่ไง
นะครับ แล้วจะเป็นการท่องเที่ยวแต่ละจังหวัดได้โดยอัตโนมัตินะครับ
ไม่ได้สวยแต่ต้นไม้นะ เจ้าของก็สวยมากจ้ะ
สนามต่อไปนะครับพี่น้องครับ ไปที่ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ยี่สิบห้า
อันนี้ปีกกินนารีจ้ะสวยมาก
พฤศจิกายนนะครับพฤศ จิกาที่หลังสวนสัตว์ลพบุรี หลังสวนสัตว์ลพบุรีจัดโดยชมรม ไม้ไม้สวยไม้งาม
ปะ
ของลพบุรีนะครับ โดยท่าน ผู้พันทองสุขนะครับ
สวยงามมากนะ
นะครับวันที่ยี่สิบห้าประกวดบอลสีนะ
แต่และอันนี้ที่ได้นะ
ยี่สิบหก โชคเก้าชั้นนะครับ สนามต่อไป นะครับ เราก็จะพูดแค่บอลสีนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ เดือนธันวาอีก หนึ่งเดือนถัดไปวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ที่หลวงปู่ทวดนะครับ